สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ OverSeer
สวัสดีครับผม กลับมาอีกครั้ง แต่มาในซีรีส์ใหม่
เอื้อเอื้อเอื้อ
ที่ชื่อว่า Isekai World
อีไซไคเวิลกับ Rebrithforyou
ใช่ใช่ King Slayer
กับ กับ
เอมิเลีย
กับ
เจ๊บเจ๊บ
กับ deck ที่เบิ้ล spark สุดแกร่ง
สุดยอดไปเลยครับ
แต่ว่าเมื่อกี้เราแพ้แล้วเกมเมื่อกี้
อ่ามาเริ่มกันใหม่
จบครับอิชอิชคุณเริ่มก่อน
เริ่มก่อนแล้วจวนหนึ่ง
เซต
แปะหนึ่งแปะแท็บเมกุมินฮิวฮิวอะไรวะ ยิงผ่าน <laughs> ไม่มีอะไรเลย
คุณจะยิงอะไรอ่ะ เพื่อนจัว
ไม่มีอะไรทั้งนั้น
ชาร์จพาร์ทเนอร์เซตโต
ลงมาฮิว
ไหล เอ้ยฮิวอะไรเนี่ยเฮ้ย
เท่ากระเทียมนะเนี่ย
เฮ้ย
เท่าเทียมนะเนี่ย
ผมได้อยู่ผมได้อยู่
ได้อยู่
นี่ผมได้ชาร์จด้วยให้ไหมครับ
เอาไปก่อนเลยให้ให้เชิญครับเชิญเชิญ
ชาร์จโต ผมได้ชาร์จ อืมผมตีสองทีเอ้ยรอบแรกหกปุ้ง
รอบแรกก็ตายแล้ว อควา
อัวเก้าไม่นะ
นายรู้จักอควาไหม
ผ่าน
จัว ลง ลงหนึ่ง บังคับเลดออก อ่ะ ตีสองที
คือปุ้งปุ้ง เฮ้ยฉันได้ตัวไหล
ผ่านเฮ้ย ได้ตัวไหล
ฉันได้ตัวไหลแล้ว
อควา
เพื่อนจั่ว ชาร์จ พาร์ทเนอร์เซต
ได้
จ่ายสอง
แท็บไหล ฮิมัส
บวกสองสองครับตอนนี้ผมกำหมัดต่อยแล้ว
โอ้ย
ตีพาร์ทเนอร์
กระเด็น เปิด ยิง
เออน้องโดนหกครับไม่รู้ผมตีอีกหนึ่งที
ยิง อ่า อ่า
เอ้ย
เอาขวา
เอาความมาอีกแล้วเด็กสุดโกงผ่าน
จัวแม็กลิงไม่มี งอพาร์ทเนอร์ แปดสอง เฮ้ย มีแค่นี้ห้า กาดป่ะ
ผมไม่กล้า
โอเค
ฮิลรโทริกา
เฮ้ย พาร์ทเนอร์
อ่าเลเวลสามฮะจัวเก็บ
แดด
เก็บมือหนึ่งไป
ปัง ปัง
เออบวกสองสองช่างมัน
ผ่าน
เพราะมันจะจบเลย
จะจบเถิดแล้ว
เข้า turn จั่ว
ผมอะศรัทธาท่านไอไงล่ะ เฮ้ย
ไม่รู้ผมชาร์จไปแล้วผมจะไหล
มีท่านไอเป็นไอดอล
รอบนี้ผมจะไหล โหริงสินะ
ครับ trigger ออกเก้าทิฮิวออกสี่สิบสามมาละ
ปกตินะ
ผมลิงนะครับ
trigger ไม่ออกครบหมดละ
นี่ผมมีใบนี้อยู่
ไม่เลวนี่มาอีกแล้ว
battle ครับ
ครับผม
ผมจะ ตีสองทีเลยครับ
เฮ้ยมาแปลกว่ะนี่ต้องยิงแล้ว
เออ partner attack ครับ
เปิดเป็นท่านไอเห็นไหมท่านไอบอกว่ามีแดมสามกระโดดลงมาแล้วจั่วหนึ่ง
เอ้ย ท่านอาย
แล้วเปิดหนึ่ง แค่นั้นแหละ
ผ่านครับ ผมขอลิงก์
จั่ว
ขอเลือกใบนี้อยู่
ได้
พลังเลเวลห้า พลังที่แท้จริงเลเวลห้า
พลังเลเวลห้า
ครบแล้ว
พลังของเลเวลห้างั้นเหรอ
ใช่
ได้สิ battle พัฒนา attack คือ
รู้จักใบขวาของผมหรือเปล่า
จัดมาสิครับ
บวกหนึ่งหนึ่งตามจำนวน athleticism บวกหนึ่งสองสามบวกสามสามมีเบิล spark บวกหกหกครับ ตัดไหมครับ
ไม่ตัดครับ
จะเป็นยืนสิบครับ
สองทีห้าห้า
โอเคครับ
ห้าห้า
ผมยิงสองตัวครับให้ไหมครับ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
ปุ้ง
เออเมกุมินตายแล้ว
stand
ผมศรัทธาผมต้องเปิดได้ทนายไงล่ะ
โตโร โอ้โห เด็กเข้าข้างผมจริงๆครับริงครับ
โอ้จริงๆโอ้จริงๆหมดกระดานเลยไหม
จ่ายสองครับไหล ยิงอีกครับยิง
โอ้ ท่านอายตายแล้ว
คุมไหลต่อครับผม
ครับ
ไม่พอใจ
ไม่พอใจเหรอเจอคนโลภหนึ่ง อี เอ
บวกสี่สี่ครับผมกำหมัดใส่แล้ว
โหดจัด
เก้าตีนะครับเก้าตี
ได้ได้ได้เปิดท็อปเปิดท็อปโอ้นาย
แปดครับแปดอีกที
แดมหกแล้ว
เออ final heal ไหม
ฮิวหน่อย
เอ็กโพชั่น
แฟร์ ขอแฟร์ก่อนขอแฟร์ก่อน
ผมขอเปิดก่อนครับ
ได้ครับ
จั่วสองครับให้ไหมครับ
ให้ให้ให้ ฮิว
เออเขาตายรอบแรก
เอือ เฮ้ย
เกมที่สองครับเลือกเลยครับเลือกเลยครับ
เริ่ม เริ่มหลังครับเริ่มหลัง
เลือกเริ่มหลังนะ
ใช่
นี่ครับเอาตัวเริ่มมาด้วยตัวเริ่ม
เปลี่ยนเปลี่ยนร่างเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเขาเปลี่ยนร่างเขาเอาใจสอง
ท่านเลม
อืม
รู้สึกว่าท่านเลมจะช่วยอะไรเราได้ไหม
แรมแรมคนนี้แรม
เออท่านแลม หัวฟ้าหัวแดง
พี่ปอโดนยิง
กระจายเอื้อเปิดไม่ได้ท่านนาย เศร้าอ่ะ
<laughs> พี่เริ่มคนไหนนะครับ
เริ่มหลังครับ
เริ่มหลังนะครับผมเริ่มก่อนครับจั่ว
วางอิมิเลียเป็นใบแรก
partner เสร็จครับ
ได้ครับ
ถอย จั่วหนึ่งครับให้ไหมครับ
ให้ครับให้
ตัวรู้
อนุมัติอนุมัติ
ผ่านครับ
ก็เดินจั่วครับ แท็บหนึ่งครับ ลงมาจั่วครับให้ไหมครับ
ให้ครับให้ครับได้ผมไม่ตัด spark หรอกครับ
จั่วหนึ่งครับ
ผมใจดี
จั่ว ลงอีกหนึ่งครับ
โอเคครับ
แล้วก็ จั่วหนึ่งครับ ตีครับ
เฮ
ห้าดาเมจื
อปู เออ
ปัง
ฮะ เฮ้ย
เฮ้ย
ฉันได้ตัวไหล
เฮ้ย สุดยอดเลยผ่านแล้ว
ตัวรู้
แข็งแกร่ง
พาร์เนอร์เซต เอเนจีชาร์จถอย อิช โอ้โห
เห็นร่างร้าย
ผมแปะจั่วก่อน
ได้ครับ
ผมโลภอะครับผมอยากแปะอีกใบแล้วผมก็จั่ว
ได้ได้เชิญจั่ว
อ๋อฉันไม่เจอฉันไม่เจอแม็กใบนั้น จ่ายสองครับ
ครับผมห้าหกเจ็ด
แบทเทิล
ตีครั้งแรกเจ็ด
เจ็ดครับ ครั้งแรกเจ็ด
ยิง อ่าตูดหนึ่งครับ
โอ้ท่านนาย ตัวหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
ตีครับปุ้ง
ถ้านายเป็นเทคเสียเพื่อ
ห้าอีกทีครับ
ตายครับ อยู่ดีก็แดมนำ ยิงครับ ยิงครับ
เออน้องเออ
ออกไปให้หน่อย ถ้าเดินจั่วครับ ได้หนึ่งครับ
อ่าลิงก์อย่าเพิ่งลืม เอ้ยไม่ทันเพราะว่าเขายิง
ใช่ แท็บสองครับ
บอร์ดเขายิงไปก่อน
มีโอ้เอมิเลีย
เอ้ย
จั่วหนึ่งครับ บุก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 
ไวฟูเขามาแล้ว
ไปเลยไวฟูตี เอ้ย เดี๋ยว เออ ถูกแล้ว มันเอาความแบบว่าตีครั้งแรกบวกหน้าสาม
อ่าปุ้ง
ตีเจ็ด อ่า เปิดมา
เฮือ
เทคเทคเอมิเลียบอกว่าต่อสองใบบวกหนึ่ง
ห้า
หนึ่ง สอง สาม ตอนนี้ตีเจ็ด เจ็ด
เออ
ปันเนได้เร็ว เปิดมา
ฉันขอฮิวก่อนโชโตมาเต
เฮ้ย หน่อยแน่
เออเปิดมาตัวกาก
ปันเน่ไปเลย
ชาร์จครับ
เชิญครับ ผ่านแล้วครับ
สแตน แอนตู้รู้
เอาควาให้พรนะฮะ ระเบิด
ชาร์จพาร์เนอร์เซตตจ่ายสี่ครับไหลเลย
ครับ
ไหลแบบบ้าคลั่ง
ยอดเลย
ชาร์จอีกทีครับ
เฮ้ย
ไม่รู้จะชาร์จทำไมให้ไหมครับ
เอาเลยเอาเลยให้ครับ ให้
แบทเทิลครับ
ครับผม
พาร์ทหน้าแอคแท็ก
ตายตาย ยิง อะไรก็ได้
เอื้อ
ตูดหนึ่งไงเรา
ตูดหนึ่ง
ฟรีฟรี
ผมเอาคนนี้เปิดไปอีกทีครับ
อ้า
ศูนย์เก้าคือเพื่อ
เฮ้ย มีอะไรเปล่า มีอะไรเปล่า
ผ่านครับผ่าน
ผ่านก็เดินจั่วครับ
ผมตีผมตีไม่เข้า
อะไรดี แปะ แปะ จั่ว แปะ จั่ว โอเค สี่ห้าหก ตีหกหกหก
เออหืมใบนี้มา
ได้
ใบขวา อีกหนึ่งใบ
เชี่ย
บวกหกหกครับให้ไหมครับ
ให้ครับ เทคเอาฟ้าผม
ตูดผมสิบเอ็ด
เมื่อกี้ตีลมจนหนึ่งทิ้งหนึ่ง
ตูดผมสิบเอ็ดครับสิบเอ็ดมี partner
แต่ก็ไม่มีอะไรสู้ partner ได้นะ
เออคือ
นี่เนี่ย
เออฉันหก dam แล้ว
จบไปเลยหรือเปล่า
โอ้ผมชาร์จสามใบ
เช่นเช่น
ชาร์จลบ ชาร์จลบ
ไวชวัต
ชาร์จลบ
cancel เนาะ
เฮ้ย
เทคของเอาความจั่วจั่วจั่วทิ้ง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 เอาขวาตีครับห้าหกพอดี
เออฉันจะฮิวเบิร์นสปาอีกทีรอบนี้
เอ้ย
ถ้าผมได้ฮิวผมฮิวสี่ใบ
หยุดฮิวได้แล้ว
เออโอ้โหยิงสี่ปุ๊บมังมัง
เย้
อะไรดีอะเพิ่งมา
ได้คืนแล้วได้หนึ่งเกมคืนมาแล้วแวกแวก
เอื้อฮิวอยู่ใต้กอง
ฮ่าฮ่าเป็นไงใช้ใช้แรมแล้วแข็งแกร่งดีครับรอบนี้กลับมาที่เมกุมินอีกครั้ง
เกต
เกี่ยวกันไหมเนี่ย
เกตเยอะมาก เราชาร์จชาร์จหลบแล้วทำไมยังไม่ได้ฮิวกันนะ
นั่นสินะอ่ะฮึ่ม
รอบตัดสิน
เราตัดสิน
ตูรู้
โหสุดยอดเลย
ชุบเริ่มก่อนครับ
เออ เริ่มหลังวะ
เข้าเทิร์นจั่วตูโรโร
ได้ครับ
partner set ถอยโอ้มาทำไมตอนนี้โอ้ my god ใจหนึ่งผ่านครับ
โอเคครับจั่วครับลงครับหมอบหนึ่งครับแท็บหนึ่งครับโดดครับเปิดครับแท็บสองครับ
เขาถอยได้ต่อ
เมกุมินไอ
โอ
โอ้้ไม่นะ
ขอสองที
ปักปักการดไม่การดไม่
ขมกาดครับหนึ่งทีผมไม่ให้ผมจะไหลถูก
ผ่านผ่านผ่าน ผ่านแล้วครับผ่านแล้ว
stand and ตูโรชาร์จ partner เซตโต
ได้ครับ
จ่ายสองไหลเออไม่นะเขายิงสี่อ่ะ support ใต้กองบวกหนึ่งสี่
ตายเปิดท็อปยิงอะควาลงมาชาร์จสอง
เอ
แอบดูหน่อยโอ
อ โอ้้ตัวบักเอผ่านเอื้อเอื้อผ่านไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ยังยังยังไม่ไป
vanguard กับจีโซน
จัวจัวทำทีโซ
ฉันตายแล้วฉันโดนอควา
ลงหนึ่ง ความความหนึ่งแถบครับลงเมกุมินลิงก์กับอาควาสั่งแถบเลสทั้งหมดปิ๊บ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 
อควาฟอร์ส
ตีตีตายจัวจัวหนึ่ง
ตอนนี้พลังเป็นเท่าไหร่ครับ
พลังตอนนี้เหลือสี่ครับบวกบวกเดียว
support ห้าห้าห้า
ใช่ใช่
ผมจะยิงครับขัดหรือเปล่าครับผมจะยิง
ไม่ไม่ขาดเอาเลยครับ
ปุ้ง
พันได้แท็กแถมเลยมันมีตุกติก
ฮ่าโหฉันได้ตัวไหลแล้ว
จัวหนึ่ง ผ่านแล้ว
เหมือนดีใจจั่วชาร์จชาร์จเลย partner set
ได้
จ่ายสองไรฟ์
ได้ครับ
เออเออไม่นะ
มี partner นะเว้ย มี partner
ไม่เป็นไรฉันมี partner ปุ้ม partner attack
ได้ เปิด top เล็ง ยิง
เออฉันตีไม่เข้าผ่าน
เข้าเทิร์นจั่ว แปดไปหนึ่งใบ
เออฉันตีไม่เข้าโล่ฉันออกมาหมดแล้วเออ
โลไปแล้ว แท็บสองครับ จั่ว top
คาซึมะ
คาซึมะ ตีครับห้า
ฮิลครับฟื้นฟู one damage
โหดจังเลยครับ
จั่วเก็บครับ
จั่วอะไรครับ
โตโรเก็บเก็บมา
partner ครับ partner partner
เออ partner จั่วอีกทีครับ
ครับครับครับผ่านแล้วครับตีไม่เข้าแล้ว
จั่ว stand and จั่ว
ได้
ชาร์จเบิ้ล spark
ใช่เบอร์สปาร์คโอเคครับ
จั่ว จ่ายสามไหลครับ
ได้ครับ
ชาร์จสองครับ
เชิญครับ
อี
เฮ้ย เท่าเทียมอ่ะชาสอง
แล้วผมก็จะจ่ายสี่
เฮ้ย
ลงไปนี้
เฮ้ย นายลงทุนมาก
ใช่ผมลงทุน
ได้ เข้ามา
ปุ้งเจ็ด
ตาย เปิด ยิง เฮ้อ
ห้าแปด
แปด
ปุ้งปุ้งสองที
กาโตเดส
โอเคผมขอเลือกเบิ้ล spark ผมอยู่
ได้ เข้าเทิร์นครับ
นี่
หนึ่งหนึ่งใบลง
ไม่ใช่ได้ว่าบอกว่าได้ผมเอาไอ้นี้ลงหลุม
battle ไปเลย
เท่าไหร่ครับ
partner attack
โอ้ partner attack
ให้เลย
เออเออไม่นะ
อิกิมัส
บวกสี่สี่ครับผม
เชิญครับ เชิญ ยอมแล้ว ยอมแล้ว ตอนนี้เอมิเลีย
โตโร
defense เก้านะครับ เนื่องจากมีเลเวลหก
พี่ปอผมพอดีผมจั่วโกงเกินไปโร
เฮ้ย เฮ้ย ไม่เลวนี่ครับ
ผมจะจั่วหลบก่อน
ได้ครับ
อิช
เป็นเคสเป็นเคล็ด
ตัวรู้โอเคผมจะจ่ายสามไหลลิงครับ
ได้ครับ
ไหลทับได้บวกหนึ่งหนึ่งตามจำนวนแอตเทลิซึมที่อยู่ใน damage บวกห้าห้า
แล้วคูณสอง
มีเบิล spark
ก็บวกอีกห้าห้า
บวกสิบสิบ
บวกสี่
ผม
โดนกำมันใส่
ตีสิบสาม
เออ ผมบวกสิบสิบแล้วตอนนี้
เข้ามาเลยดีกว่าครับ
เออทำไมสลิปมันดูเท่เลย
สิบห้าตีครับรอบแรก
นายรู้จักแฟร์ไหม
แฟร์อะไรครับผมไม่รู้จัก
แฟร์ฮิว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 ให้โล่งโล่งครับ
เอ้ยเขาหิวเออ ฉันโดนโกง
ฮะ
อยากได้สลีปเนี่ยครับ
ซื้อสิครับ เปิด top เยี่ยม
คุณคิดว่าแปดจะหยุดผมได้เหรอสิบสามตีครับ
แตก ยิง
เออฉันโดนยิง
อันนี้หยุดได้แน่นอน
อันนี้หยุดได้
ผ่านไปครับ
เออฉันแพ้แล้ว
จั่ว ขอมอบการ์ดหนึ่งใบ ลงไปเลย เอมิเลีย เมื่อเอมิเลียตีล้มแล้วก็เอมิเลียจะแข็งแกร่งมากๆไปห้า
เออใบทำไมน้องทำร้ายกับเราอย่างนี้เวลาเราสู้
บวก หนึ่ง
เกมสุดท้าย
สองใบหนึ่งหนึ่งสองสาม สามโอ้
เจ็บเจ็ดโอ้ตายตาย
สี่เจ็ด
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมมี final heal
วันหิวล่ะ
เออ final ไม่ไม่ final heal
โอเคครับผม
จบแล้วครับแพ้สองเกมไม่
แล้วก็อยู่ด้วยกับเลมกาแลมแล้วก็เอมิเลียนะครับผมเย้
แพ้สองเกม
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม